สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้บอกขายสไตล์ป้าพาทุกท่านมาดูที่สวยๆอีกแล้วค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่ที่ตำบลแสนตออำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีค่ะมาดูที่สวยๆกันค่ะเดี๋ยวเรามาดูเส้นทางเข้าออกกันก่อนนะคะทุกท่านค่ะ ตรงนี้ค่ะคือเส้นทางเข้าออก ที่ดินแปลงนี้นะคะถนนลูกรังตรงนี้ ตรงที่เรายืนอยู่นี่คือหน้าที่ดินของเราค่ะจากตรงนี้ออกไปถนนดำค่ะ ระยะทางอยู่ที่สี่ร้อยเมตรค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านชมที่ดินนะคะ ที่นาแปลงนี้ค่ะแล้วก็จากจุดที่เรายืนอยู่นี่หน้าที่ของเรานี่ออกไปถนนสามสองศูนย์เก้าค่ะประมาณ กิโลครึ่งค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะเนื้อที่ทั้งหมดค่ะ ยี่สิบสามไร่หนึ่งงานกับเจ็ดสิบหกตารางวาค่ะ ยาวตามถนนไปเลยนะคะถึงตรงนี้จะเป็นถนนลูกรังค่ะลูกรังออกไปถนนดำสี่ร้อยเมตรค่ะแล้วก็ด้านหน้าค่ะด้านหน้าที่ดินค่ะจะเป็นคลองไส้ไก่ค่ะ คลองไส้ไก่ มีน้ำมีน้ำไหลทั้งปีนะคะมีน้ำใช้ทั้งปีเลยค่ะเพราะว่าในย่านนี้แถวนี้ค่ะ จะทำนากันค่ะแล้วก็ดูเพื่อนบ้านค่ะเพื่อนบ้านล้อมรอบเลยนะคะนี่ค่ะ ที่ของเราอยู่ตรงนี้ ด้านนู้นก็จะมีบ้านเพื่อนบ้านค่ะ เป็นอีกแปลงหนึ่งนะคะที่สวยมากเลยค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูที่กันค่ะ แล้วพอเราเดินเข้ามาค่ะตรงด้านหน้านั้นจะเป็นจะเป็นทางลูกรังที่เราพาทุกท่านเดินเข้ามาค่ะแล้วก็มาหน้าที่ก็จะมีคลองน้ำอยู่หน้าที่อีกอีกคลองหนึ่งค่ะเนี่ยค่ะ สร้างสะพานเข้ามาตรงนี้คลองน้ำตรงนี้ก็จะมีทั้งปีเนาะ จะมีทั้งปีเช่นเดียวกันค่ะ ปอสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้พาผู้ชมทางบ้านมาอยู่ที่ไหนคะนี่
ตำบลแสนตอค่ะ สวยๆเลยนะคะอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
แล้วที่ดินแปลงนี้เอ่อเขตเขตที่อยู่ตรงไหนปอ
นู่นเลยค่ะ ตรงต้นต้นยูคาเห็นไหมคะ
เนี่ย
รอบเดรอบรอบ
ตามตามทิวยูคาไปแล้วก็แล้วก็ด้านนู้นก็จะไปจรดกับยูคากลุ่มนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตรงนั้นเลยค่ะ
แล้วก็ แล้วก็มาด้านนี้ด้านนี้ก็คือไปอย่างนี้เลยนะแล้วก็สุดยูคาฝั่งนี้นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วดูค่ะดูค่ะแล้วก็เนี่ยยาวตามถนนเลยนะคะทุกท่านค่ะยาวตามถนนเลยแล้วก็ตรงนี้ก็จะปลูกกล้วยเนาะกล้วยน้ำว้าเนาะ
ใช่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 
เนี่ย เป็นทิวมาเลยค่ะ
สวยงามมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปอปอเดินลงไปตรงนู้นดีกว่าพาผู้ชมชมสวยๆ
อัน ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ สวยๆเลยค่ะโอ้ บรรยากาศดี
อากาศดีมากเลย
น่าน่าน่าทำอะไรรู้ไหมคะใช่คาเฟ่สวย
อ๋อเพราะตรงนี้ห่างถนนดำมาสี่ร้อย่
ๆใช
เมตรเนาะ
ตรงเนี้ยคาเฟ่สวยๆเลย
สี่ร้อยเมตรเองนะเข้ามาตรงนี้
ใช่
แล้วก็ห่างถนนเส้นหลักเนาะ
หนึ่งจุดห้ากิโลเอง
หนึ่งจุดห้า กิโลค่ะ โอ้โห สวยมากเลยค่ะ บอกเลยนะคะ ว่าที่แปลงนี้สวยมาก สวยตรงไหนรู้ไหมคะ สวยตรงที่เข้ายาวตามถนนเลยค่ะ หน้ากว้างยาวตามถนนเลยค่ะ เนื้อที่เท่าไหร่นะปอ
ยี่สิบสามไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบหกตารางวาค่ะ
เจ้าของที่บอกขายราคาเท่าไหร่คะ
ไร่ละสามแสนสองค่ะสามแสนสองหมื่น
แล้วต่อ ต่อรองได้ไหมคะ ราคานี้
ได้นิดหน่อยค่ะ
ได้นิดหน่อยนะคะ ต่อรองได้นะคะ ทุกท่าน ถ้าสนใจสามารถโทรมาสอบถามตามเบอร์ที่เราขึ้นในคลิปได้เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่บอกเลยนะว่า โอ้โห จริงอย่างที่น้องเขาบอกค่ะ
สลังเยโย
เหมาะเหมาะสำหรับที่จะทำคาเฟ่เนาะ
<laughs> ถูกเหมาะมากเหมาะมาก
โอ้ยดูค่ะบรรยากาศล้อมรอบ
โอ้โห สวยงามมาก
ด้านนู้นก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ
ใช่
แล้วก็
มีเพื่อนบ้านล้อมรอบ
ด้านนู้น
มีเพื่อนบ้านล้อมรอบค่ะ
ด้านนู้นก็จะมีเพื่อนบ้าน
ล้อมรอบค่ะ
แล้วด้านนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ เป็นหมู่บ้านเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ออกไป สี่ร้อย เมตรก็จะเป็นหมู่บ้านเลยค่ะ เพื่อนบ้านล้อมรอบเลยค่ะ ตรงนี้ แล้วก็โอ้โหสวย สวยมากเลยที่ดินแปลงนี้ และอย่างที่เราบอกค่ะ มีคลองอยู่อยู่หน้าที่ดิน แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นคลองไส้ไก่ น้ำมีทั้งปีเลยนะคะ น้ำมีทั้งปีเลย นี่ค่ะดูค่ะ เพื่อนบ้านล้อมรอบเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้ตอบโจทย์ความสวยเลยนะคะ ทุกท่านค่ะฝากไว้อีกหนึ่งแปลงค่ะ เนี่ยสวยมากเลย แล้วความยาว ความยาวของที่ยาวตามถนนลูกรังตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็จากตรงนี้ลูกรังตรงนี้ออกไปถนนหลักค่ะ สี่ร้อย เมตรค่ะ ทุกท่านค่ะนี่ค่ะ เนี่ย โอ้โห สวยจริงๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับที่จะทำคาเฟ่ สถานที่สวยๆแบบนี้ที่สวยๆแบบนี้ ตอนนี้ค่อนข้างที่จะหายากนะคะ ท่านใดสนใจโทรมาสอบถามกันค่ะ ฝากไว้อีกหนึ่งแปลงค่ะ นี่ค่ะที่เรายืนอยู่นี่นะคะ เราพาทุกท่านขับรถออกมาค่ะ ขับรถออกมาแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหัวมุมนะคะ ดูความสวยของที่ค่ะ ยาวเข้าไปยันนู่น ทุกท่านเห็นไหมคะ ต้นยูคาค่ะ แล้วก็ทางนู้นก็ต้นยูคาค่ะ อย่างที่เราบอกค่ะ ที่ดินหน้าที่ยาวตามถนนไปเลยนะคะนี่ค่ะ เป็นถนนลูกรังค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็หัวมุมตรงนี้เราก็อยู่หน้าถนนค่ะ ถนนตรงนี้คือถนนสาธารณะค่ะ แล้วก็ออกไปตรงนู้นค่ะ สี่ร้อย เมตรถึงเส้นหลักค่ะ ทุกท่านค่ะ นี่ค่ะ ตรงหัวมุมตรงนี้ ก็อยู่หน้าที่ของเราเช่นเดียวกันค่ะ คือทางเข้าออกเราสามารถทำทางเข้าที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ยาวไปยันนู่นค่ะ
ตั้งท้องนะคะเนี่ย
อืม
ว้าว
เดี๋ยวปอให้รายละเอียดผู้ชมทางบ้านอีกรอบนึงค่ะ ว่าที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ไหน
ตำบลแสนตอ อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ห่างถนนหลักเท่าไหร่
หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรค่ะ
แล้วก็จากหน้าที่ดินออกไปถนนหลักเท่าไหร่
หน้าที่ดินออกไปหน้าถนนหลัก
สี่ร้อย เมตรค่ะ
สี่ร้อย เมตรนะคะ
สี่ร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ
อืม
ถ้าท่านใดสนใจขอราคาอีกรอบนึงค่ะ
สามแสนสองหมื่นบาทค่ะ
ส สามแสนสองหมื่น บาท ราคานี้สามารถโทรมาคุยมาต่อรองกันได้เนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอเค ส่งท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ ฝากไว้อีกหนึ่งแปลงนะคะ ทุกท่านค่ะ แปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งค่ะ ที่ตอบโจทย์ความสวยเลยค่ะ แล้วก็บรรยากาศบรรยากาศดีมากเพื่อนบ้านล้อมรอบค่ะ แล้วก็ราคานี้นะคะ
หืม
ทุกท่านค่ะ ราคานี้ก็ค่อนข้างจะหายากนะคะในย่านนี้ค่ะ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ก่อนจะจากกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามค่ะ ตามกันต่อนะคะว่า อี พี หน้าคลิปหน้าเราจะพาทุกท่านไปที่ไหนอีกค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ